ได้เหรอครับ ผมขอกินยาป้องกันไฟก่อนนะครับ
อุ้ยเลือดลีอุ้ยเลือดลี
ผมจะใช้ธนูไฟนะครับ
โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผม ukeuke กับพี่ขวัญ KNcrazy มันขี้จังเลย
เฮ้ยเหม็นขี้ได้ไงไม่ได้ขี้เลย
โอ้ยให้กินอะไร
เฮ้ยอะไร
โอ้ยเหม็นโอ้ยเหม็นอะไร
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Lucky Block ปะทะบอสนั่นเอ
ใช่นะครับผมซึ่งบอสของเราในวันนี้ก็ต่อจาก
ง
part ที่แล้วด้วยนะครับ part ที่แล้วเราเอา
ขยับขยับ
อดัมมาใช่ไหม part นี้เราเอาฝั่งเทพมามั่ง
ใช่
part นี้ก็คือทอนั่นเอ
โอ้โห
ง
ทำไมผมเขายาวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขายาวแบบนี้จริงๆวะ
ผมมันยาว ผมแดงผมแดงผมเฟี้ยว
ผมแดงแล้วผมยาวมาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่จริงๆมีค้อนใหญ่ๆด้วยนะแบบ
ลงมาตรงพุงเลยเหรอ อ๋อ
ค้อนโยเนียแต่ว่าทอในเวอร์ชั่นการ์ตูนเรื่อง Record of Ragnarok เนี่ยมันจะไม่เหมือนทอในมาเวลนะ
อืมโอเคโอเคโอเค
แบบว่าเอาค้อนทุบทีเดียวตายอ่ะ
<laughs> แล้วก็วันนี้เรามาเปิดเป็น Lucky Block G Life นะครับผม
จีไลท์จีไลท์
ใช่แล้วเฮ้ย
จีสติง
ของจะโหดปะเนี่ยจะสู้ไหวปะเนี่ย
ไม่รู้นะแต่ว่าทอเนี่ยโหดมากนะเพราะว่าเขาแบบ
โห
เป็นพวกใช้ท่าครั้งเดียวตายอ่ะแบบ
เฮ้ย
ทุบทีเดียวตายอ่ะ
มาถึงก็ได้กางเกงแล้วอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยมาถึงก็ได้ดาบอีกแล้วอ่ะ
ชุดก็โอเคอยู่นะชุดป้องกันอาจจะป้องกัน damage ของทอได้นะฮะ
นี่แน่ เฮ้ย ได้ชุด iron มาใส่เล่นแหละ
ได้ทองได้ขวาน
Emerald เอาไปบวกกล่องซะหน่อยละกัน
ได้ขวานมาทุบทอ
อ้าวบอกไม่ได้
ได้ขวานมาทุบทอ
ทุบทอเหรอ
ทุบดอเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
หมวกอะไรอ่ะ Insta Heal Helmet
พันด้าบูส
บวก 82 max health โอ้
โอ้โห โหดเกิน
โหดจัดอ่ะไอแมรัลเฮ้ยแล้วมันมีอาวุธไม่ได้เธอได้เทปไหมเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ ขน นก ขนนกเรียวนกแบงค์มี
ไหนอ่ะ
ขอตีหน่อย
โอ้
<laughs>
ไม่เจ็บ
แต่ว่ากระเด็นแค่นั้น ถูกไหม
ใช่เฮ้ยได้อีก
มีอาวุธเป็นแบบอาวุธแบบ damage 1,000 2,000 3,000เนี่ย เฮ้ยเขาได้ดาบ enchant damage 18
จะสู้ได้เหรอโทเขาแบบโหดมากเลยนะเธอ
ไหวไหมไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอดูนะคะ แต่เราแบบเปิดไม่ได้อาวุธโหดๆเลยอะ
เนี่ยยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ได้แต่แบบพวกดาบเพชร
ได้ดาบเพชรเนี่ย
enchant อ่ะ เฮ้ยมันจะมีปะเนี่ย
ได้ pickaxe
อ๋อ ได้ pickaxe มาประมาณเยอะมากอะตอนเนี้ย เฮ้ยชุดเกราะ
เฮ้ยไหนดาบอ่ะจริง pickaxe อีกอะ
เฮ้ยเราจะสู้ไหวก็ได้ ใครจะไปรู้นี่เขาได้ gem มันมาแล้ว
เจมอะไร
มิสเตอร์อาจจะได้ มันเป็นคริสตัลอะไรก็ไม่รู้อุ้ยแอปเปิลทอง โอเค
ได้ขวานโอ้ยทำไมของมันแบบว่ากากกระผอยเลย
เฮ้ย นี่ไง เขาได้ธนูแล้ว
ฮะ โอ้ยแย่ธนู
แค่ธนูเหรอแค่ธนูเหรอ
โอ้ย แต่ธนูอาจจะฆ่าโทไม่ได้ก็ได้นะโทแบบเขาโหดนะ
ก็ไม่แน่ยิงเรื่อยๆอ่ะยิงเรื่อยๆไงเขาก็ต้องตาย
อะไรคือยิงเรื่อยๆอ่ะ
ยิงเรื่อยๆเว้ยเฮ้ยนี่ไงได้ดาบแล้ว
<laughs> ได้เกราะ
ดาบ damage 2,500ดูดิ โอ้ดาบอย่างสวย
อุ้ยแอปเปิลอะไรอ่ะ
แอปเปิลสีดำเหรอ
โปรเทนแอปเปิลใช่อุ้ยดาบ enchant
ว้ายโอเคเกลือจังอ่ะ
เอ้ยดาบแค่58 damage อีกอะ
เขาได้ดาบ2,500ก็มาดิครับวันนี้ผมจะเป็นตัวแบกโอเคเอง
แบกเหรอ
<laughs> ใช่เขาจะแบก
ไหนโอ้ไหนนั่งดิจะแบก
โอ้ย โอ้ย
มาเฮ้ยมาเฮ้ยมาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ขนนกนี่คืออะไร
knockback เหมือนเขาแหละมั้ง
อ๋อ
ตีแล้วก็เด่น
อุ้ยเก่งเลยอ่ะ
กระเด็นกระดอนหุ้ยเก่งอะไรอ่ะ
อุ้ยตะข่ายเขียว
เฮ้ย เฮ้ยตาข่ายคริสตัลเหรอ
เซ็กซี่
sexy girl นะใส่เหมือนไม่ได้ใส่เฮ้ย ไปเขาบอกว่าอะไร G Light Lucky Box Create อ๋อ
อุ้ย 108 damage 108 damage
โอ้ยได้ดาบเพชรอีกเหียวขุดอุ้ย
อุ้ยเสื้
เขาได้เสื้อว่ะเฮ้ย
อแดงแสลงใจรัชเหรอทันด้าทันด้า
โอ้โห เขาได้ Lucky Sauce
แอปเปิลทอง
damage 94เฮ้ยว้าย
อุ้ยเอ้ย
เขาติดโดนผมนะครับ
เจ้าได้ทอง ทองมาสู้กับทอเฮ้ย
โอ้ย emerald อีกแล้ว emerald อีกแล้วไป enchant ได้เอ้ยไป
นี่ดาบอะไรอ่ะ
craft ได้ปะเนี่ย
ดาบไม้โง่ๆ
ลองไป craft ดูหน่อยนะ
เฮ้ย
อย่าบอกว่าดาบไม้โง่ๆดิ
อุ้ย เพราะว่าพี่ขวัญโง่กว่า
อ้า ว ตีบวกไม่ได้อ่ะทุกคน ตีบวกไม่ได้ ใครมันด่าผม
อุ้ย
ไป
หมั่นไส้เลยครับ
iron เอ๊ะ
หมั่นไส้นะครับหมั่นไส้นะครับอุ้ย
เอ๊ะ อุ้ยเพชรว่ะ
diamond diamond diamond
Protect Apple เหรอ Protect Apple กินก่อน
diamond ขาดไม่ได้เหรอเธอ
หูแค่ Protect Apple ก็คือแบบเกาะแดงเต็มทั้งตัวแล้วอะ
อุ้ย เขาได้แร่เขียวมาวะ
นี่เธอได้เขียว ไหนเขาไปลองตีบวก
อุ้ย
กับ iron ก่อน
โอ้ย
ว่าได้ปะ
นึกว่า lucky potion ได้ยากันไฟ
ก็ไม่ได้
ดู
อ้าวเหรอ ยากันไฟก็โอเคนะ
เฮ้ยเหลือแค่16 นาทีเองอะเอ้ยไม่ใช่เหลือ16 ก่อน
อะไร16 นาทีอะไรโอ้
16ก่อน
มั่วไปหมดแล้วตอนนี้
แล้วก็เพิ่งอ่านมาแค่5 นาทีเองอะ
โอ้ มั่วไปหมดแล้ว <laughs>
<laughs>
16นาทีคืออะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ทอง
โอ้โหเธอ
เฮ้ยเฮ้ย lucky potion อ่ะไม่ใช่
ไอ
อ้า
้
เฮ้ยธนูอะไรอ่ะ
ดูธรรมดา
ธนูธรรมดาทำไมมันแรงจังเลยอ่ะ
ก็ธรรมดา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาบไม้
อุ้ย
เขาเธอ
อุ้ยอุ้ยบวกทำไมอันนี้มีเสียงฟ้าผ่า ultimate G Light Helmet แสดงว่าอันนี้แบบแข็งแกร่งสุดแข็งแกร่ง
อ๋อแบบโหดไงแบบโหดสุดๆเธอเหลือกี่กล่อง
เหลือ9 กล่อง
อ๋อเขาเหลือ28แล้วเขาละกัน
ทำไมเธอช้าจังอะ
อ้าวช้าๆได้พาเล่มงามไม่รู้จัก
ในเสื้อตาไข่เหรอนะเซ็กซี่
โอ้โห ได้เสื้อเยอะเนาะอุ้ยรองเท้า
It's a sexy lady เธอทำฉันละลายเฮ้ยธนูอีกแล้ว
รองเท้า เราได้ ธนู damage ดูโหดอยู่นะ
18 17 20 73โอ้ยอันแรกแรกกว่าโอ้ยทำมาขำตัวเปล่าเดี๋ยวทำขำ
<chuckles>
ตัวเปล่าให้ยิงเดี๋ยวไม่ตายก็แปลกแล้ว
<chuckles> ทำพูดทำพูด
ทำไมทำไม
จริง
ทำไมทำไม
จริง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 
ทำไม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 
จริงจริง
ทำไมทำไมทำไม
โอ๊ย เก็บของอ่ะ ถ้าทำไมวิ่งไปที่ของเลยเมื่อกี้หมวกจะเก็บหมวก
<laughs> เก็บหมวกเหรอ
อะไรอ่ะเมื่อกี้มันคือกล่องแบบเอาไว้ตีเหรอ
เออ
ใช่ไหมหรือว่าเปิดได้
อุ้ย
อ๋อเปิดได้ไอรอนอีกแล้ว
อย่าไว้ป่าหน้าขีด
เฮ้ยปาหน้าเคนเลยเหรอ
เฮ้ย lucky potion ต้องใช่แล้วไม่ใช่
<chuckles> ก็ยังคงไม่ใช่ Lucky Potion เพิ่มยากันไฟเฮ้ย
อุ้ยดาบได้ดาบแล้ว10,000 damage
เขาได้แค่2,500เอง10,000เลยเหรอ
พ
ข้ามขั้นนะเราอ่ะ
ยา ยามที่จะไม่คิด
ข้ามขั้นนะเราอ่ะ
อะไรที่ไม่ควรคิด
ว้าย
เวลาที่เราใกล้ชิดมากไป
เออ เพิ่งจะได้เพชรเนี่ยนะเปิดมาตั้งหลายกล่องแต่มันเอาบวกกับ Lucky Block ไม่ได้อ่ะ
พูดด้วยที่ในใจ
โอ้ยจะมาตีทำไม
ไม่แต่คำถาม
เขาเก็บยาโชคร้ายไว้ปาใส่ทรอดีกว่า
เร็วดิ อ๋อได้ได้ได้
จะรีบไปไหนล่ะแหม
ได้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 
โอ้ยได้แอปเปิลทองอีกแล้ว
ได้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 
โอ้ดาบไม้ที่น่าจะโคตรโหดแน่ๆเลยทุกคน 16 damage
ได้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 
ก็พอได้อุ้ยยาอะไรอะยาอะไรอะยาอะไรอะ
ได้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  ได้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 
ยาอะไรก่อนหูอันเนี้ยยาจีไลท์โอพีออปชั่นเอ้ย
ได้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 
potion ไม่ใช่ option เฮ้ยอันเนี้ยของโหด อ้าโห ดาบสุดท้ายได้2,500 damage เหมือนกันว่ะ
เหมือนกันละผมมืดอะผมมืด
โอ้โห โอ้โหแต่ผมรวมกันผมโหดกว่าผมบอกแค่เนี้ย
<laughs> อย่าพูดนะ
อืม อืม ผมโหดกว่าแน่นอน
มาเทพเจ้าต่อ
เราจะใส่ชุดอะไรดี
ต่อเทพเจ้าสายฟ้ามาผมพร้อมที่จะสู้กับคุณชอแล้วนะครับผมโอ้ยหมวกเทพต้องใส่หมวกเทพ
หมั่นไส้ว่ะ
มุ้ยเก
อยาก่ตีปากว่ะหมั่นไส้ว่ะ
งรองเท้า ที่เปิดเกิดตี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 แดงๆเลยนะ
เนี่ยมัน craft เสื้อได้นะทุกคนไอ gem ที่เรามีน่ะแล้วก็น่าจะ craft เป็นดาบได้ด้วยเดี๋ยวลอง
เอ๊ะ
craft เป็นดาบดูนะ ถ้า craft เป็นดาบอ้าวไม่ได้ว่ะแต่
โอ้เธอดูเราสไลด์โอ้เป็นเทพไงสมมติเป็นเทพ
craft เป็นเสื้อได้ เสื้อสีเขียวเป็นเสื้ออะไรไม่รู้อ่ะงั้นเราเป็น
วู้ วู้
เฮ้ยกวนเหรอ
วู้
หึ เราใส่เสื้อสีชมพูแล้วกันน่าจะดูน่ารักดีย่า
อุ้ยหน้าเหมือนยักษ์บอกน่ารัก
เป็นเสื้อฮิวเลือดนะทุกคน อะไร ตีเลย กางเกงแล้วก็เอาหมวกนี้นะคะผมโห
ชเน
ของแบบสุดยอดจะโหดเลย
ผมเตรียมก่อนผมเตรียมก่อนทะเนทะเน
ผมเตรียมของอยู่
ทะเนทะเน
ธนูธนูธนูไหมธนูไหม
อะไรไม่ไหมไม่ไหมไหมอะไร
ธนูธนูเดี๋ยว lucky potion แล้วก็แอปเปิลนะคะทุกคน
ทะเนทะเนทะเนสระเนทะเน
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรนะใครบอกอะไรสารแหน่สารแหน่อยากกินสารแหน่เหรอ
อะไรอะไรไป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 ไหนก็ไปไป
อะไรอ้วน
เอายัง
พร้อมครับผม
เข้ามาเข้าไปดิ
กินยาจีไลโอพีไปแล้ว
แอปเปิล
พร้อมบวกสุดๆไปเลยมาสิครับโทครับก็แค่ <gasps> โทอ่ะ
เออ ก็แค่โทรอ่ะอุ้ย
ผมจะใช้ดาบผมจะใช้ดาบแค่
เลือดเรียวโคตรเร็วอ่ะ
โอ้โห
เราใช้ดาบแค่100ตีเขาอ่ะ
อันนี้เขาใช้ดาบ90กว่า damage ตีอยู่โอ้โหทอเหรอก็แค่ทอเหรอก็ธรรมดาทำอะไรไม่ได้เลยพอดีว่าโหดเกินยังไม่ได้กินแอปเปิลอันนี้เลยอ่ะ
ใช้ดาบ 100 ตีอ่ะ ดูเราตีโอ้
Protect Option Apple อ่ะโหดเกินใช้ดาบ2,500ตีนี่นะนี่นะนี่นะโอ้โหเลือดลดอย่างไวอ่ะครับทอ เรามันแค่แบบ อะไรเฮ้ยเขาขำอะไรวะเหมือนเขาจะตีเราแทนหรือเปล่า
ป่า ฉันจะแตกกันเธอไม่เห็นเนาะ
อะไร คือเขาอ้าย ชุดเขาแตกเหรอแล้วก็ไม่บอกกันมีชุดใหม่ใส่แป๊บ <laughs> นี่แหละนี่แหละโกงอะไรใส่ได้ไหมหมด
เฮ้ยโกง
เธอมาตีเขาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ตีเขาวิ่งหนีโอ้ยเธอ
อ๋อเหรอ เหรอเหรอเขายังไม่ได้ใช้ธนูยิงเลยนี่แน่นี่แน่ นี่โดนปะเนี่ยถามก่อนโดนเปล่า
วันนี้ทอกระดอก
เฮ้ย เฮ้ยได้เหรอครับผมขอกินยาป้องกันไฟก่อนนะครับ
อุ้ยเลือดลีโอ้ยเลือดลี
ผมก็จะใช้ธนูยิงไปนะครับ <laughs> แล้วยังไงแป๊บเดียวเต็มหลอดแล้วไม่นะเทพเจ้าทอทำไมคุณโหดขนาดนี้
ไม่ไหวแล้วนะดาว10,000ไปกินเทพโทนี่เลย
หนึ่งหมื่นไปกิน ดาบ10,000ไปกินเอ้าเอาดาบ2,500ไปกินด้วยนี่แหละนี่แหละ
พอแล้ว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 จะตายแล้ว เราเลี้ยงเราเลี้ยงเทพโทเทพโท
เขาใช้ธนูเขาใช้ธนูยิงเขาใช้ธนูยิงเอาแล้วครับมาครับจังหวะนี้ยังไงกันครับ นี่แน่นี่แน่ยิงธนูใส่นี่แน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 ่
ยังไงกันครับยังไงกันครับโอ้ยเมื่อยนิ้วเมื่อยนิ้ว
นี่แน่นี่แน่
เลย 5 หลอด 5 หลอด5หลอด
โอ้กินแอปเปิ้ลหน่อยละกั น อันดับ2,500ไป
ไหนใคร
คุณไม่หล่อ
ไหนใครบอกว่าจะแบกเขาไงวะไม่เห็นจะแบกเลยชุดแตกเลย
นี่แน่ ก็แบกไงก็แบกไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดขอร้องไม่ต้องพูดเธอตีเขาไม่ตายก็แล้วกันบอกแค่เนี้ย <chuckles> ไม่เห็นเจ็บเลย
เออเออเออ
ก็ไม่เห็นเจ็บเลย
เออเออ
ก็ไม่เห็นเจ็บเลย
เออ เออ
พูดงั้นๆน่ะก็ไม่เจ็บอะอะโอ๊ย
เออ
ก็ไม่เจ็บอะ
เออ เฮ้ย
ก็ไม่เจ็บอะทำไมอะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยทำไมถึกจังเลยอ่ะ
ก็ไม่เจ็บเลยอะ ก็ถึกไงก็บอกแล้วแบกโอเคอะครับน้องๆ
ผมก็ไม่เจ็บเหมือนกันครับคุณตีดิครับตีครับตี
<chuckles> อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไม่เจ็บเหรอ
เฮ้ยทำไมผมเหมือนผมโดนสะท้อนหรืออะไรไม่รู้สักอย่างอะ
<laughs> แบกเบิกเลย
<chuckles>
โอเคครับผมวันนี้นะโหจบเร็วมากแบบภายใน12นาทีจริงๆเราสามารถจบภายใน10นาทีได้ด้วยซ้ำอ่ะแบบรวมอัดแค่อัดแบบไม่ได้ตัดต่อเลยเลยแบบว่าเทพโท
ใช่ <chuckles>
กระจอกอะครับผมโอ้ยเทพกระจอกโอ้
จริงครับ
ยจูไม่ได้อะ
ทอกระจอกมากเลยนะครับอื้อฮือทำอะไรไม่ได้อะนะ
โอ้ในเรื่องนี่แบบว่าอย่างโหดอะในเรื่องคืออย่างโหดอะมาเจอพวกเราเราเนี่ยมันเหนือก๊อตอะถ้าแบบในเรื่องเอาเราไปแข่งเนี่ยคือแบบเราชนะอะจริงๆคนเดียวล้ม่เทพหมดอะ
ใช่ ใช ถั่วต้มถั่วต้มถั่วต้มโอ้โฮโอ้โฮ
ดูดิ ดูดิชิวจัด นะ
โอ้โฮโหดเกิน <chuckles>
โอเคครับผมวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดดาวก็
ครับผม
ไม่ได้กดดาวกดกระดิ่งนะครับก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะครับใครอยากให้สู้กับตัวอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บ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 